กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผมยินข่าวว่าฝันดีครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะ คุณยายเพิ่นบ่ฝันมาหลายงวดครับบ่าวแอมมาทงบ่ได้มาติดตามเนาะครับท่านผู้ชม ผมยินข่าวว่าผีพ่อนี่ไปเอาเลขมาแต่ ทั้งภูทั้งผาพุ่นล่ะครับ ทั้งภูทั้งเขาเนาะครับเนาะ ผีพ่อนี่ ไปเอาเลขมากับพระกรรมฐานว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ พระกรรมฐานนี่เพิ่นจำศีลภาวนาอยู่พู้นนะครับผมอยู่ทั้งเขาทั้งไหนก็บ่ฮู้ครับท่านผู้ชมเนาะ มาเกาะกงรั้ว หน้าบ้านคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับบอกเลขสามตัวครับเนาะสิเป็นตัวไหนครับบ้านเลขที่แล้วก็พอมาห้องบอกสามตัวครับงวดนี้ไปรับชมรับฟังกับคุณยายกันครับว่าเลขสามตัวเด็ดเด็ดๆสิเป็นตัวไหนครับ ครับสวัสดีครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีค่ะ
ับครับผมเนาะ ก็บ่ได้มาติดตามคุณยายหลายงวด คุณยายว่าเด็ดแห้งครับงวดนี้
อืม
เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับคุณยายฝันว่าจังไดครับ
โอ้ยฝันว่าพ่อมาหา
พอมาหา
พ่อมาหากูจะมาบอกเลยอืม
สิมาบอกเลขมากขึ้นไดครับนี่
แต่ ขึ้นเลขออกสาม
เลขออก
สามหมื่น
เลขออกได้สามมือมาทันที
มาทันที
อืมครับเพิ่นมาเอาหยังเอาของมาให้บ่ครับหรือมาแนวใดครับ
มาบอกเลขมึงว่า
ตั้งมาบอกเลขโดยตรง
ดังมาบอก กูตะกอหัวอยู่หันแหละเนาะ
ใส่เกาะอยู่ใส่ครับนี่คุณยาย
นั่น ประตู
อ๋อนี่นี่ประ
ก็ประตูหัว
อืมประตูหัว
ประตูเหล็กนี่เนาะ
มึงได้ยินบ่เวลากูเอิ้นมึง
อืม
อิหยังหรอพ่อจะมาหยังมา
อืม โอ้เสียงรถเสียงรถเดี๋ยวคุณยายให้รถไถผ่านไปซะก่อนครับ <laughs> อาจสิแทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัย บ้านคุณยายอยู่ หน้าทางครับ จังไหนก่อนนะครับคุณยาย
อันเราก็มามึงมาโอ้จะมาหยังล่ะอีพ่อมึงบอกเลขมึง
ครับ ครับผม
มึงขึ้นกูไปเอาเลข
เออเพิ่นไปเอาเลขมา
อืม มันพระกรรมฐาน
ไปเอาน้ำพระกรรมฐาน
เขาว่า เขาว่ามันถือเล่นน้อยคุณวะ
ครับ
ถือเบิ่งเด้อ
ครับ
บอกไอ้หนุ่มมันถือลอตเตอรี่จักมันถือมันบ่ เท่าใดล่ะพ่อ ห้าศูนย์ศูนย์มาสั่นเนาะมันสิออก
ห้าศูนย์ศูนย์
เออมันสิไปจังซั่นซะ
ห้าศูนย์ศูนย์
อืม
อืม ครับครับครับห้าศูนย์
อืม
คุ้มเดียว
คุ้มเดียวเลย
ห้าศูนย์ศูนย์
อืม ห้าศูนย์ศูนย์ตัดเอา
ครับผม โบแน่นอนได้ครับ
แม่น
แต่เก่าเก่ายังออกมาเนาะครับคุณยายเนาะ
แม่น
เก่าเก่าก็ออกมาแล้วครับ
อืม
งวดนี้อาจสิเป็นศูนย์ศูนย์ก็ได้เนาะครับเนาะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าซื้อ
ศูนย์ศูนย์หรือหาศูนย์ศูนย์หาก็ได้ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
ยายมักห้าศูนย์
ค่ะ
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์สามตัวนี่ห้าศูนย์ศูนย์
อืม
ตัดเลนศูนย์ศูนย์
อืม
ครับผมโอ้แน่นอน คุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮานี่ก็ เคยให้โชค
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ทนตัวสามขุม
เอฟซีมาหลายแหละครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ค่ะ
บ่หลายขุมแล้ว
ครับผม
ค่ะ
อันบาดนี้อายุพอครับ อายุพอจักปีครับคุณยาย
อายุพอหกสิบเจ็ด
อายุหกสิบเจ็ดปีเนาะครับเนาะ
อืมเราเสีย
ครับ อืมเราเสียหกสิบเจ็ดปีครับ อืมได้ทำบุญให้เพิ่นแล้วบ่ครับนี่ขอโทษขออภัยครับ
ทำ
ทำแล้ว
อืม
ทำแล้วแต่เพิ่นก็วนเวียนอยากมาให้โชคอีกเนาะครับ
อืมมา
อืม
มาส่องมึงมึงสูแล้ววะ
ครับ
อืมส่องมึงก็บ่มีเงินดอกพ่อ
<laughs> ต้องบอกเลขให้ถูกเนาะครับ
อืม นี่ล่ะ
คุณยายของเราครับผม
บ่มี
ครับสิได้ทำบุญไปให้อีกเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผมห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
เพิ่นเขียนให้เลยบ่หรือเพิ่นเว้าออกมาครับนี่
เว้าออกมาเลยกูจำกูจำได้กูก็มาเลยกูย้านกูหลง
เว้าเลย โอ้ยไปเอากับพระกรรมฐานเนาะ
อืมกูก็มาแวะมึงกูก็จังสิมึง
อืม ครับผม บ้านเลขที่คุณยายตัวใดก่อนนะครับ
ศูนย์หกแปด
อืม
บ้านเลขที่ศูนย์หกแปดเนาะครับเนาะครับผมบ้านเลขที่ศูนย์หกแปดมายืนกงลัวเกาะกงลัวเนาะเพิ่นเข้าบ่ได้นะผีเนาะครับเนาะ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้
บาดนี้ผีทั้งอันวัดทั้งหยังขามกำแพงมาหาบ่คุณยาย
บ่
ผีหลานซ้ายหลานหยังมาหาบ่ครับ
บ่มาบ่มา
มิดเลยเนาะ
อืม
เพิ่นอาจจะบ่ฮู้ตัวเลขก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นคันรู้มาโลดล่ะ
ครับผมผีพ่อ
นี่เพิ่นบ่รู้
เพิ่นไปอยู่กับพระธุดงค์บ่ครับนี่
เพิ่นไปเอากับพระธุดงค์
ทั้งภูทั้งผาพุ่นน่ะเนาะ
อยู่ภูพู้นล่ะ
ครับผมอืม
เขาถูกเด้เราว่า
อืม
กูอยากให้มึงถูก
ครับ
อืม
อืม
โอ้ยข้อยแฮ่งบ่มีเงิน
ครับ
ซื้อก็สิเซ็นเขานี่ล่ะ
ครับ <laughs> คุณยายไปจับคุณยายไปจับลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับ
ยายเลยว่านะ บ่มี ว่าให้อีนุ่นซื้ออยู่
อืมยัง
จักมันซื้อคือบ่
ครับครับเอาครับท่านผู้ชมเนาะได้เลขสามตัวครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
อ้องเมืองหานแม่น
ลองเบิ่งกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ฝันโดน
บ่ฝันดนแล้วครับ
อืม
บ่าวแอมเราทงนี่ก็บ่ได้มาติดตามตัวเลขของคุณยายก็ยังเทื่อก็เว้นงวดครับเพราะว่า
อืม
คุณยายของเฮาเพิ่นบ่ฝันเนาะครับเนาะ
บ่ฝัน
ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับงวดนี้วันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะครับเนาะห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์เดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงนี่สิจดใส่สมุดไว้ให้ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืม
มาถ้ามีโชคใหญ่
หามีโชค
กับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาแต่ก่อนๆนี่ก็แสนแตกตลอดล่ะครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาเนาะครับเนาะสายาของเพิ่นสองเจ็ดศูนย์ว่าซั่นสามตัวก็ถือมาแล้วครับมีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ครับคุณยายครับ
บ่บ่
บ่มีเนาะครับเนาะ
บ่บ่บอกกันนะ
โอ้ยครับขอบพระคุณคุณยายสองเจ็ด
บ่มี
ขอบคุณค่ะคุณยายสองเจ็ดศูนย์ขอบคุณค่ะ
ศูนย์นี่หลายครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมเนาะ ที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ครับผมแนวทางซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งนี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวเบาแอมมาตรงสีจดเลยแคปหน้าจอครับ
อืม
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะครับท่านผู้ชม ผีพ่อไปเอาเลขมากับพระธุดงค์ครับอยู่ทั้งภูทั้งเขาพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ เกาะกงหัวห้องบอกเลขครับห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ครับกระตัดเลนครับศูนย์ศูนย์หรือว่าห้าศูนย์ครับ บ้านเลขที่ของคุณยายนี่หก ศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปดครับอายุพอที่เสียไปแล้วหกสิบเจ็ดปีเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ครับบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ